ทำไมต้องใช้ถ้วยอนามัย ผ้าอนามัยเป็นทางเลือกอันดับหนึ่งของผู้หญิงส่วนใหญ่ เป็นที่นิยมใช้ เพราะราคาย่อมเยา หาซื้อได้ง่าย ใช้แล้วทิ้งได้ทันที ในวันสำคัญ สาวๆ ต้องสูญเสียความมั่นใจจากการเสียดสีของผ้าอนามัย และผื่นคัน ขณะออกกำลังกายอาจเกิดการอับชื้นจากเหงื่อ ทำให้เกิดแบคทีเรียสะสม เมื่อมีประจำเดือนทำให้สาวๆ หมดสนุกไปกับกิจกรรมทางน้ำทุกชนิด จะดีกว่าไหมถ้าเราแนะนำให้รู้จักถ้วยอนามัยจากแบรนด์ Happy ใน หนึ่ง เซตประกอบไปด้วย Happy Feminine Wash สบู่ที่คิดค้นมาเพื่อทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นและถ้วยอนามัย ถ้วยอนามัย Happy มีไซส์ Max วันมามาก และไซส์ Min วันมาเบาๆ ถ้วยอนามัย Happy ไม่อับชื้น ไม่มีกลิ่น ใส่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง ปราศจากแบคทีเรียสะสมและรักโลก ผลิตจากซิลิโคนชนิดการแพทย์นำเข้าจาก ยู เอส เอ ปลอดภัยทนความร้อนสูง ถ้วยอนามัย Happy ผลิตจากโรงงานในประเทศไทย มาตรฐานเดียวกับต่างประเทศ เมื่อเปรียบเทียบถ้วยอนามัย Happy ซึ่งจุได้มากกว่า ใส่ได้นานกว่า และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ มีวิธีฆ่าเชื้อง่ายๆ ก่อนและหลังใช้ ต้มในน้ำเดือด สามถึงห้า นาที หรือต้มผ่านไมโครเวฟ หนึ่งถึงสาม นาที และระหว่างวันใช้สบู่ Happy Feminine Wash Happy มี สาม วิธีพับที่แนะนำ หนึ่ง C Float สอง Punch Down สาม Seven Float พับและสอดในช่องคลอด เมื่อเข้าที่ปากถ้วยจะกางออก ไม่ซึมเปื้อน ไม่มีกลิ่น ไม่มีผื่นคัน แถมยังใส่ว่ายน้ำได้แน่นอน ถ้วยอนามัย Happy ให้คุณแฮปปี้ในทุกกิจกรรม